AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง AUDI FAMILY นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Decathlon สวัสดีด้วยนะ ถ้าไม่สวัสดีก็ไม่ให้เข้านะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Decathlon พระราม2นะคะ เรากำลังไปหาชุดว่ายน้ำให้ออดี้ อ่ะออดี้ชุดว่ายน้ำที่เราต้องใส่มัน ชุดว่ายน้ำที่เราจะซื้อมันต้องเป็นยังไงคะ โอเคละชุดว่ายน้ำที่เราจะซื้อมันต้องเป็นยังไงไหนบอกก่อนหันมาก่อน
แบบนักกีฬา
ต้องเป็นยังไงไม่มีแขนแล้วก็มีขาหน่อยนิดนึงใช่ไหมเป็นแบบแนวสปอร์ตสปอร์ต
ครูบอกว่าถ้าไม่อายก็ใส่แบบไม่มีขา
ได้เหรอ
ใช่
จริงเหรอ แล้วดีอายไหม
อาย
โอเคแต่เราเดินไปที่โซนว่ายน้ำเลยค่ะเอาดิโซนว่ายน้ำทางนี้ค่ะ ไป แล้วก็ต้องเอาหมวกเอาแว่นใหม่ด้วยไหมอะหมวกก็ต้องเป็นหมวกเขาเรียกว่าอะไรหมวกซิลิโคนใช่ไหม
ใช่หมด
แต่เราต้องไปให้พี่เขาแนะนำนะคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทำไมเราต้องซื้อใหม่
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวทำไมเราต้องซื้อใหม่
อ๋อ
เพราะว่า
มันจะซับน้ำ
ชุ ดของเดิมออดี้อะค่ะ มันเป็นแขนยาวใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันก็จะซับนำแล้วมันก็จะไม่ถนัดแบบเวลาเราว่ายอะเนาะ
อันนี้เป็น้นักกีฬา ใช่แล้วนี่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
หรอ ได้เป็นหรือยัง
เป็นอะไร
แม่ก็เลยเขาไหว้จันทร์พุธศุกร์นะคะพฤหัสก็มีเรียนอีก แม่ก็เลยมาดูว่ามันจะมีไหม แต่เรามาเดินดูกัน
อันนี้เป็นชูชีพนะคะ อันนี้ก็เป็นชูชีพ
นี่ออดี้ชุดว่ายน้ำมันอยู่ตรงนี้อ่ะ มันมีแต่มีแขนน่ะออดี้ ตอนนี้เราเจอแต่มีแขนนะคะ ทุกคนออดี้ชุดนี้ออดี้มีแล้วเนี่ยจำได้ปะออดี้ตอนนี้มีแต่มีแขนน่ะ ตอนนี้เราหาแบบไม่มีแขนนะคะ จะมีไหมนะ แต่แม่อะออดี้แม่อะ search ดูในนั้นแล้วว่ามันมีอะตายตายถ้าไม่มีนี่จบเลยเด้อ มาเดินมาเจอแล้วนะคะ ที่ต้องการก็จะเป็นแนวนี้เนาะออดี้เนาะ
คุณแม่แต่ถ้า
ที่เราต้องการ
ครูบอกว่าไม่กลัวก็
ออดี้อยากได้แบบนี้เหรอ
ใช่ออดี้ไม่กลัว
บ้า มันโป๊ไปไหม
มันโป๊ดิรู้
ฮะ
มันโป๊ดิรู้แต่มีเพื่อนคนนึงอ่ะคุณแม่จำคนที่ผู้ว่ายน้ำได้ไหมที่เขาไม่มา
ใคร ใครอ่ะ
แล้วเขาก็ซื้อแบบนี้
ใครอ่ะ
คนที่เขาขึ้นว่ายน้ำกับออดี้อ่ะเป็นพี่
แต่แม่ขอดูก่อนไซส์มันถูกหรือเปล่าไหนดูไซส์ดิออดี้จะเอาแบบนี้หรอ เดี๋ยว มันจะมีแบบแนวนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นแนวสปอร์ตที่ต้องการนะคะ ที่พวกพี่ๆเขาใส่กันนี่จะเป็นแนวนี้
แต่ถ้าไม่กลัว
ล็อตสุดท้ายแล้วนะ
ถ้าไม่อายก็นั่นแหละ
ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่
เอาไงดีอ่ะ ก็เดี๋ยวเราลองไปลองก่อน ให้ออดี้ไปลอง ให้พี่เขาแนะนำแว่นนะคะ
ครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะดีตรงที่ว่ามันจะมีไซส์ให้น้องเลือกครับเผื่อเขาโตขึ้นหรือว่า
อ๋ออันนี้จะเป็นไซส์
เปลี่ยนไซส์จมูก
อ๋อไซส์ตรงจมูกอ๋อ
ใช่ครับจะมีไซส์ให้ดังนั้นตัวนี้ก็จะดีขึ้นมา
อ๋อ
ระดับหนึ่ง แล้วก็
ออดี้
ครับผมแต่ว่าจะไม่มีสีที่น้องเขาชอบแต่จะลองดูตัวนี้กัน
อ๋อ
ให้ลองเสียบ
ไหนดูนี้สิ โอเคไหม แต่นี้จะใหญ่
นี้ใหญ่ไปนิดนึงจริงๆก็อาจจะต้องปรับไซส์ตัวนี้ให้มันไซส์เล็กลงมาหน่อย
อืม อ๋อ
ใช่ครับแต่ก็ได้อยู่ที่ว่าน้องเขาชอบสีไหน
อืม
ใช่ครับผมพี่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
ยินดีครับผม ครับ
ออดี้ลองสวมก่อนไหม ลองสวมเลยอ่ะ มา สวมก่อน เออ สวมดีๆ เวลาเธอต้องหัดสวมเอง เออ ไหน ดูจิ ไหนดูดิ หันมาดูดิ เออ อันนี้โอเคอยู่นะ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่เป็นฝ้าด้วย อันนี้มันโอเคอยู่ ไม่เป็นฝ้าด้วย เอาสีนี้เนาะ
ไม่เป็นรอยด้วย
จริงเหรอ
แต่เมื่อกี้เป็นรอยแต่
เอาสีนี้เนาะ โอเคไหม
ใช่ใส่ลงไปแล้ว
นี่ เธอจะเอาสีชมพูหมดเลยเหรอ มันได้เหรอเวลาไปแข่งเอาสีชมพู ฮะ แต่ว่าลองหมวกลองหมวกลองหมวก
อายทำไมนะ
ออดี้ ออดี้ เอาหมวกอันนี้ใช่ไหมสรุป แน่ใจ ตอนนี้เราได้แว่นแล้วนะคะ ได้แว่น เดี๋ยวเราจะไปลองชุดเนี่ย 3 ชุดเนี่ย ออดี้ เอาสีนั้นใช่ไหมหมวกอะ โอเคนะ เดี๋ยวเราใส่ไปอย่างนี้เลยนะ ไป
เพราะมันใส่
หาห้องลองเร็ว ไปหาห้องลองก่อน เดิน
เอ้าแล้วคุณจะเลี้ยวไปทำไมอ่ะ
หาห้องลอง หาห้องลอง
นู่นไง
ไหนห้องลอง เขามีห้องลองปะ
เอ้ยเอาที่จำได้
มานี่ มานี่ หาห้องลอง ช่วยนะ
ค่ะ
ห้องลองแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เข้าไปเลย ทำไม อุ้ยทำไม เอากล้องเข้าไปถ่ายได้ไหมคะ ตอนลอง ถ่ายตอนลองได้ไหม ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลอง ชุดแรกแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูค่ะ ยัง เปิดแล้วนะ โอ้อันนี้ชุดแรก โอเค อันนี้ชุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกชุดหนึ่งได้เลย นี่เป็นชุดที่2ไหนขอดูหน่อย ขอดูชุดที่2หน่อย นี่จะเป็นแนวสปอร์ตนะคะ อันนี้เป็นไซส์8ถึง9เลยนะ แต่เรามาลองชุดนี้ดิ ชุดนี้มันกี่ขวบแม่ไม่รู้เนี่ย
แม่ที่ใส่
เดี๋ยวขอลองก่อนนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะไซส์เล็กกว่าเดิมแต่มันก็คล้ายๆกันแล้วก็จะมีตรงนี้ โอเคเอานี้ไปก่อนเนาะ แล้วเอาชมพูนี้ด้วยไหม คิดดูก่อน
โอ้ย
เราได้ครบแล้วนะคะเราจะเอา2ชุดนี้แล้วก็หมวกอันนี้ใช่ไหม แน่ใจแล้วหมวกอันนี้อ่ะ แล้วก็แว่นตาอันนี้กันฝ้านะคะเวลาว่ายน้ำออดี้ไม่ต้องเอาน้ำมาเช็ด แว่นแล้วใช่ไหม ฮะ ไปค่ะจะขอตัว ไปเดินเล่นกันก่อนนะคะ ก็ ซื้ออันนี้เพิ่มเผื่อเวลาออดี้ อยากลอยตัวนะคะขี้เกียจว่าย ออดี้มาดูซิเราจะเอาอะไรอีก อ้าวไม่เอารถมาหรอเดี๋ยวมีคนขโมยมีกระเป๋าแม่ด้วย กันน้ำไล่น้ำนี
คุณแม่ที่เจอ
่ มันคืออะไรอะดิ ที่นี่คือของแบบน่าซื้อเยอะมากเลยนะคะ
คุณแม่แล้ว อันนี้อดี้รู้นะ
เขาไปทำอะไร
ระวัง ระวังอย่างนี้แล้วก็
อ๋อเหรอใต้น้ำเหรอ
ใช่ใต้น้ำ
มันตั้งเหรอเวลาอยู่ใต้น้ำอะ
นี่วางไว้ตั้ง
ที่โรงเรียนออดี้ก็มีนี่แม่เห็นใช่ไหม
ใช่วาง
ออดี้เคยลงไปเล่นไหม
ก็น่าจะ
โอเคนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Audi Family ด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ออดี้ Family